นักข่าวพลเมืองวันนี้นะครับจะไปติดตามมุมมองของนักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีที่ไปเรียนรู้วิถีชีวิตและอาชีพสานผลิตภัณฑ์จากกระจูดของคนในชุมชนทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงข้อสังเกตต่ออาชีพนี้ในมุมมองของคนรุ่นใหม่จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
ภาพการสานกระจูดของผู้หญิงตั้งแต่วัยกลางคนจนไปถึงวัยชรา ในพื้นที่ชุมชนบ้านพนังตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จะเห็นได้ว่าบ้านเกือบทุกหลังตั้งแต่ปากซอยจนไปถึงท้ายซอยนั้น จะมีการสานกระจูดเพื่อส่งออกไปสู่ตลาดการค้า แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อน่าสังเกตของชุมชนบ้านพนังตุงก็คือ จะเห็นแต่คนรุ่นเก่าๆทำเพียงแค่สานกระจูดเท่านั้น และคนรุ่นใหม่ๆที่อย่างเราๆเขาหายไปไหนกันหมด
ไม่มีเด็กเด็กมันเรียนมากันลูกแต่แรกได้รุ่นยายเด็กไม่ใครได้เรียนยายก็ไม่ใครได้เรียนตั้งตรงทำราดทำโจบได้เจออาชีพเป็นอาชีพลูกเด็กมันไม่สวยทำมันเรียนกันเป้เด็กไหนอยู่เรื่องเลยเด็กมันนี่มานั่งทำเหรอลูกมันเรียนไม่ดีว่า
เขาก็ไม่นิยมกันเพราะว่าเขาก็ทันสมัยอะไรก็ส่วนใหญ่ก็ออกไปทำงานนอกบ้าน
การสานกระจูดเป็นผลิตภัณฑ์หลักของพื้นที่ที่ยังสร้างทั้งรายได้และชื่อเสียงให้ชาวทะเลน้อย วิธีการผลิต การสาน การแปรรูปเป็นสินค้าแต่ละชิ้น ล้วนเป็นภูมิปัญญาที่คนรุ่นปู่รุ่นย่าได้สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่ยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง การสานต่อกระจูดให้สืบทอดคนรุ่นใหม่ยังมีข้อจำกัด
เรื่องกระจูดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีระยะเวลาอันยาวนานนะอยู่คู่กับสังคมทะเลน้อยมา เมื่อก่อนเนี่ยเป็นอาชีพเสริม แล้วครั้งต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นอาชีพหลักในปัจจุบัน แต่ถ้าว่าเมื่อไหร่ที่คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ไม่จัดการเรื่องนี้ต่อ มันก็จะทำให้สินค้ากระจูดและประวัติศาสตร์ของกระจูดกับชุมชนทะเลน้อยเนี่ยมันด้อยลงไป ที่สำหรับคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าจะทำได้ก็คือในเรื่องของความคิดแนวคิดในการแปรรูปเพื่อจะได้ช่วยเหลือในการทำให้ผลิตภัณฑ์กระจูดที่มีอยู่ในชุมชนนี้ได้ขายออกไป
ความหวังให้เกิดการตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับชาวชุมชนทะเลน้อย พร้อมกับการปลูกฝังและสืบทอดความรู้เหล่านี้ไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่ ถือเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องแสวงหาแนวทางเชื่อมโยงกัน เพื่อที่ให้ได้ผลิตภัณฑ์จากกระจูดอยู่คู่กับทะเลน้อยต่อไป และเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมรักษาไม่ให้วิถีชีวิตที่มีคุณค่าของชุมชนเลือนหายไปนักข่าวพลเมือง นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี รายงาน